สวัสดีวัยรุ่นล้อสีและสตรีทรงซอนะครับ มีคอมเมนต์ถามมาว่ารถพี่แต่งถึงไหนแล้ว โอเคครับ คลิปนี้จะจัดให้นะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าลีด125 นะครับ รถขวัญใจวัยรุ่นกระแสนิยมในตอนนี้ มาครับ เดี๋ยวเรารีวิวไปพร้อมๆกันนะครับว่าคันนี้ผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นแบบแสบๆตาเลยก็คือสีล้อนะครับ เราทำเป็นสีชมพูนะครับอย่างนี้เลยนะครับทุกคน ขออภัยด้วยครับรถจะไม่ได้ล้างนะครับเพราะหน้าฝนด้วย และหางครับเราก็ใส่เป็นสีชมพูนะครับเพื่อจะให้เข้ากับสีล้อนะครับ และสำหรับเบาะนั่งนะครับเราใช้เป็นเบาะปาด 2 ตอนนะครับสวยๆเรียบๆเนียนๆอย่างนี้เลย อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ และตอนนี้เจ้าลีดคันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับก็จะมีพวกต่างๆนานาเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะมีอุดกระจกนะครับแล้วก็จะมีอุดปลายแฮนด์พวกนี้นะครับเป็นเลสนะครับและสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับใครที่แต่งรถจะต้องใส่สิ่งนี้นั่นก็คือท่อนะครับก็จะเป็นท่อของช้างสปีดนะครับที่ผมชอบใส่นะทุกคนนะท่อใบนี้นะครับผมจะเป็นท่อผ่าหมกนะครับมีมอกนะครับของช้างสปีดนะครับต้องขอบคุณทางร้าน JNP Racing นะครับที่สปอนเซอร์มาให้ใส่นะครับก็เดี๋ยวแน่นอนครับทุกคนจะได้ฟังเสียงกันนะครับ